ได้ไหม ชอบแล้วก็98ชอบแล้วก็
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องเป็นสาวนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ตาพี่จะไปขอ ไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ๆถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
เกือบแล้วเมื่อกี้
โอ้ยแล้วส้นแหลมขนาดนั้นระวังเท้าพี่ เต๋าแทบล้มอ่ะ
มันช้าเลยนะ
ช้า เพลงนี้ช้า
เดี๋ยวขยับ
คุณรักค่ะ
อันเดียวเลย ที่พี่ว้าวานพูดมากลัวไม่จริงน่าจะเป็นจอยเดิน แล้วนี่ค่อยมาง้อว่า
คิดเหมือนกันเลย
ถ้า พี่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือไอ้นี่กลายเป็นไอ้นี่งอนแล้วผู้หญิงมาง้อ แค่แบบว่าที่พี่พูดมาว่าไอ้เราน่าจะเดินออกมา ใช่ไหมที่พี่ว่าวานพูดมากลัวไม่จริงไอ้นี่ก็เข้าไป confirm เขาพี่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือมากกว่าจะผู้ชายทำเป็นแบบว่า
พี่ทำนาปลูกข้าว
พี่ทำนาปลูก รักน้องสาวแก้มเรือ แค่นั้นเองทางนั้นก็โอเค
ขอสนุกกว่านี้ได้ป่ะ
ตอนจบก็ สองคนโอบ
ส
สองคนโอบ
องคนโอบโอบ
เพราะว่ามากกว่าสองนะ
คือเมื่อกี้สงสารเต๋ามากอะเซทัด
เซโรงังฮะ
เป็นมุกครับเป็นมุก
ปกป้องกันเหลือเกินพวกคุณ จะบอกว่าพี่เต๋าไม่ต้องกังวลลูก ถ้าหนูตัดความกังวลออกไปได้มันจะสนุกกว่านี้มาก
ครับ
นะเอาให้มันสนุกสนุกเลยอ่ะ แล้วก็ฝากครูเต๋าพี่เต๋าเสร็จฝากครูเต๋าเรื่อง tempo ให้มัน กระชับกว่านี้นิดนึง
ครับ
มันเหนื่อยไปหน่อย
อาจจะเร็วกว่านี้นะคะ
จริงๆเพิ่มมาแล้วเร็วแล้วเนี่ยแต่มันไม่พอ
มันเหนื่อยไปหน่อย
พอเล่นจริงแล้วจะเห็นนะว่ามันเหนื่อย
ครับ ครับ
ขอสนุกสนุกนะลูกไม่ต้องกังวลอะไรเลยลูก
ครับ
ครูจุ๋มมะ
ค่ะตอนนี้ไอ้ที่ชมเมื่อกี้เนี้ยกลายเป็นจอยเนี่ย acting นำเต๋าไปแล้ว ตอนแรกเต๋าเนี่ยนำอยู่ ตอนเนี้ยมันอยู่ที่ว่าอาจเป็นเพราะว่าเต๋าอาจจะพะวงหรืออะไร ก็ไม่รู้ก็กลายเป็นผู้ชายเฉยๆไป อะไรเหนียมๆไปแล้วนี่ก็แบบ
มันไม่พลิ้วเนอะมันไม่พลิ้วเนอะ
มันไม่พลิ้วมันไม่พลิ้วเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนแบบโอ๊ยสะบัดอย่างนี้เลย
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูก
ครับผม
มีไหมคะ
มีตอนจบนิดนึงจะจบก็ให้จบนะอย่าแบบว่าเพลงจบแล้วค่อยหมุนอะไรเงี้ยเอากะจังหวะให้ดีๆไม่งั้นมันแป๊ก ค่ะ
จบพอดีดนตรีใช่ไหม
ให้มันดนตรีให้มันพอดีกัน
ลองกะดีๆเนาะ ครูว่าเรื่องร้องตอนนี้ไม่ได้มีแผลอะไรกันมากแล้วนะมีนิดๆหน่อยๆซึ่งมันแบบ ไม่ได้เป็นสาระสำคัญเท่าไหร่แล้วอะตอนนี้เป็นเรื่องของเส้นเรื่องเส้นการแสดงแล้วล่ะที่แบบเรา ต้องแบบ ให้มันสนุกกว่านี้อะ
ต้องรสจัดกว่านี้
ให้มันจัดกว่านี้อีกนิดนึงตอนนี้มันก็ดีอะแต่ว่ามันยังไม่พอครูว่า
นะ ขอจี๊ดๆเลยอะคู่เนี้ย
ต่อไม่ต้องห่วงเรื่องร้องแล้วลูก
ไม่ต้องห่วงเลยลูกนะ
เต็มที่ไปเลย
โอเค
ค่ะ
มา
เพลงที่รอคอย